ถ้าเห็นแต่ลมหายใจ ยังไม่นับเป็นอานาปานสติ อานาปานสติหรือสมาธิดูลมหายใจนั้น ไม่ใช่การแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เฝ้าลมหายใจ ถ้าขึ้นต้นด้วยความอยากสงบเร็วๆ ตามด้วยการเห็นแต่ลมหายใจไม่เห็นความรู้สึกนึกคิด ไม่เห็นสภาพความแปรไปของจิตที่ปรากฏอยู่ในแต่ละลมหายใจเข้าออก นั่นไม่นับเป็นอานาปานสติที่พระพุทธเจ้าสอน นักภาวนาส่วนใหญ่ตะบี้ตะบันยึดลมหายใจไว้ เหมือนจะแกล้งให้ตัวเองอึดอัด แล้วบอกตัวเองบอกคนอื่นว่าฝึกอานาปานสติอยู่แต่ฝึกเท่าไรก็ไม่สงบเสียที กระทั่งได้ข้อสรุปประมาณ ฉันคงไม่ถูกจริตกับอานาปานสติ อานาปานสติคือการมีลมหายใจเป็นศูนย์กลางการสังเกตความจริงในตน ในการเจริญอานาปานสติ สิ่งสำคัญกว่ารู้ว่ากำลังหายใจเข้าหรือหายใจออก คือรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในแต่ละลมเข้าลมออก ที่ลมนี้เกร็งแน่นเป็นหุ่นเหล็กก็ยอมรับไป ที่ลมนี้ผ่อนคลายแบบคนพักเป็นก็รับรู้ไป ที่ลมนี้ฟุ้งซ่านอุตลุดเหมือนพายุก็ยอมรับไป ที่ลมนี้สงบราบคาบปานทะเลเรียบก็รับรู้ไป บทสรุปของอานาปานสติที่สำคัญสูงสุดที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ จุดประสงค์หลักคือฝึกเพื่อให้รู้ว่า อะไรอะไรไม่เที่ยง ไม่ว่าจะเป็นส่วนของกายไม่ว่าจะเป็นส่วนของใจ หาใช่ว่าท่านให้เอาแต่ดียึดแต่สงบเป็นเรือนตาย ถ้าเริ่มอานาปานสติด้วยความเข้าใจถูกต้องแต่ต้น ก็จะรู้เห็นความจริงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในอิริยาบถใดก็ตาม ใครก็ตาม ที่สามารถรู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังหายใจเข้าหรือหายใจออก ก็ถูกจริตกับอานาปานสติได้ทั้งนั้น แต่ถ้ายังแค่เข้าใจว่าอานาปานสติ คือการยึดลมเหนียวแน่นเอาเป็นเอาตายเพื่อกดจิตให้แน่นิ่งท่าเดียว สุดท้ายก็ได้แต่เป็นหุ่นยนต์อานาปานสติ ไม่เคยได้เป็นนักเจริญอานาปานสติกับเขาเลย